บทที่สิบส่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตรตังเอกังสมัยังพระขวาสาเกสูวิหารติกับปิลวัตถุสมิงมหาวันีม,มหาัตถาพิคุสังเคนะ,ส,นะสัตติมปัญจมติพิคุสติหิสเิหิวะอรหันติหิทสัสสหิจารโลกะทะตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิคุสังคัญจะอะหาโหจะตุนังสุทธาวาสะ กายิการังเทวานังเอตัฐะโหสิภะยังโขภคะวาสากีสุวิหารติกปิละวัตถุสสมิงมหาวันีมหาตาพิขุสังเคนะสัติมปัญจมาติหิพิคุสติหิสเพหิวะอรหันติหิทัสสหิจารโกละทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัศนายะพิขุสังขัญจันยานุนะมายมปิเยนะภคะวา เตนุปะสังกัมเมยามะอุปาสังกะมิตวาภคะวัโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติอัถาโหตาเทวตาเสยยะถาปีนามะภคะภะละราวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลย,ยปะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวมีวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะระหิตาภคะวตโตปุระโตปาตุ พระหังสุอัถาโหตาเทวตาพระ,ะวันตังพะพิวาเทตวาเอกะมันตังอาาัฏฐสุเอกะมตังติตาโหเอกาเทวตาพระคะวฏะโตสัตติเกอีมังคาถังอาภาสสิมหาสัมโยปะวะนาสงเทวกายานาสะสัมาคาตา อาคะตัมหาอิมังธรรมะสะมยังทักขีนาเยวะอปะดาชิตะสังคันติอาถาโขอปะดาเทวตาภาคาวตูวสันติกอิมังคาถังอภา,าสตระพิกโวจามาทะหังสุจิตตังอตตะโนโอุชุกะมะกังสุสาระถีวเนิตานิคะ สวาอินทิยานิรักขันติอันติตาติอะทาโขอัปปราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวากีลังเชตวาปะรีคังอินทะขีลังโอหัดจะมะเมชาตีจะลันติสุทาวิมาลาจะขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอะทะโคอัปปราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทังสละนัง คาตาเสนาเตคามิสันติอาปาระอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวากายังปะริปุเลสันติติอัทธโคพระเขวาพิขุอามันเตสิเยพิเยเยูยเยนาพิขเวทสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติ ตัาคตังทัสสนายาพิคุสังคันจะเยปิเตพิกะเวยะเหสุงอติตานะคะตมัฏฐานังอรหันโตสมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานางเอตตาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาหุอตเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตตระเิเยปิเตพิกะเวพระวิสันติอะนาภะตะมัฏฐานังอรหันโตสมมาสัมพุทธา เตสัมปิตภควันตานังเอตปรามายวเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตตะละหิอาจิคิษมิพิกะเวเทวกายานังนามามิจิตกิตตยิสสามิพิกาเวเทวกายานังนามามิเทศิษส,สามิพิกะเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมะนะสิกะโลทัพา สิสามีติเอวังพันเตติโขเตพิกขูพระวาโตปัจจโสสงภ์พะวาเอตัทะโอจะสิโลกะมะนุกัสสามิยะถาภูมมาตะัสสิตาเยสิตาคิดีคับพลังปติปะหิตตาสะมาหิตาปุถุสีหาวะลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะ ณสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิราพิญญาโยปจัสเตียตวาวันีกาปิลาวัฒเวสโตอามันตยิสถาสาวกีสสนีระเตเทวกายาภิกันตาเตวาาิชนนธาภิกขโวเตจอาตประมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสสนางตสัมปาตูระหุยานางอะมะนุสานะมัทัสนางอะเปเกีสะตะมัทธขุงสหสสังอะถะสตติง ตัางเอเกสหัสานังอะมน,นุสสามะทัตทะสงอปเเกนันตามะขงทิสสภสะพุทธาอะโงตันจะสะพังอภิญญายะวะวคิตวานะจัคุมาแตตโตอมันตยิสธาสาวเกศัสสีลระเตเทวกยายะพิกันตาเตว,วิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปปภโสาสัตตาสาหัสใยวะยะขา ภูมิมากาปิลาวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสีโนโมุธมนาภิกามุภิกุนักสมิติงวะนางฉะสาหัสสาเฮมะวตายะขานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสีโนโมุธมนาภิกามุภิกุนักสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัสหายะขานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสีโนโมุธมนาภิกามุภิกุนักสมิติงวะนางอิเจเตโสฬะสหัสหายะขานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสีโน โมทมนาภิกามุงพิกุลังสมิติงวานางเวสสามิตาปจัปัญจสศตายะขานานาตะวันนิโนอิทิมโตชิติมโตวันนาวันโตยะสัชินโมทมนาภิกกามุงภิกุนสมิติงวานางกุมพิโรราชคะหิโกเวปุลสะนิเวสะยังพิญญาโยนางสัตตสหัสสังยะขานางปะลิปุลุปาสติกุมพิโรราชคะหิโกโสปอาคัสมิติงวานางปุลิมันจะที่สังราชาท้าต ละโทปสสติคันทพานาทานา คันทพทานังอธิปติมหาราชายศสิโสพุตตปิตัสภะหัวอินทนามามหาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทัมนาภิกขามุงิกขุนัสมิติงวะนางทักขีนอจัตทิสังราชาวิรุณหโหปัตปัสสะสติขุมพันธานังอธิปติมหาราชายศสิโสพุตตปิตัสภะหัวอินทนามามหาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทัมนาภิกขามุงิกขุนัสมิติงวะนางปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรุปปะขปัสสะสตินาคานังอธิปติมหา ราชายสสิโสปุตตปิตาสะพะหะโวอินทนามามหัภพราอิทิมันโตชุติมัโตวันนาันโตยัสสิโนมทมนาภิกรมุภิกขุนักสมิติงวะนางอุตตะันจทิสังราชากุเวโรตัสสะสติยะขานางอธิปฏิมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสะพะหะโวอินทนามามหัภพราอิทิมโตชุติมัโตวันนาันโตยัสสิโนมทัมนาภิกกมุภิกขุนักสมิติงวะนัง ปุริมาทิสังทะัตระัดโถทักขิเนนะวิรุฬหกโกปัชิเมนะวิรูประโขกุเวโรออุตตะังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสะมันตาจัตตุโรทิสาทัตท,ทะละมานาอัถังสุวเนกาปิละวัฏเวเอสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสะหะจันทโนกามะเสยโธจะกิน,นุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปะมันโยจะเทวโสตุจะมาตริจิตตะเนโสจะคันทพโพนโรราชาชนโนสะโกนโรราชาชนโนสะโกอากุมัจัสิโขเจวะติมพระรูสุริย,ยวัชาสาเอเตจิจันเยจ่าราชาโนคันทพพาสาหา,าชุภิโมทมนาพิกามุปิโุณุสิมิติวานางอาทหาคูนาะสานาคาเวสาลาสาหัตตัชะ กาักมภะกัสสะตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทะตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสินโนเอลาวันโนมหานาโคสโสภาคาสมิติงวะนางเยนาคาตาเชสหาสาหะดันติทิพาธิชาปะขิวิสุทธะจะขูเวหาจะ สาเตวะนณะมัชะปบะตาจิตาสุปนาอิติเติสนานังอภยันตาทานาคากาชานะมาสิสุปนโนเขมะมะภาสิกาสิพุทโธสัญหาหิวาจะหิอุปะหะยันตานาคาสุปนาสาระนะมะกังสุพุทังชิตาวชิระหัตเีนะสมุนาสมุทงัทงอสุราสิตา ภาตะโรกาภาสะวะเสเตอิทิมโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราชนะเวภะสาเวปเจติติสุจิติกะปะหาดาโทนมมจีสะหาสะตันจะภะริกุตตานางังสเพเพวโรจะนามกาสันในหิตวาภะลินสีนงังราหุพัตทะมุป,ปาคโมุ สวาโยธานิพัทันีพี่ขุนางสมิติวะนางอาปโปูจัตเทวาปัทวีจเตโชวายยตถาคามืองวรุณาวรุณาเทวาสีมโมโสมูจายสสะส,ส,สะหเมตตากรุณา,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 ากายิกาอาภูเทวายัสสิโนทัศเตทัศธากายาสพินานะตะวันิโนอิติมันโตชิติมันโตวัน,วนิโตยัสสิโนโมทมนาพิกามงพี่ขุนางสมิติวะนางเวนทูจัตเทวาสหะรีจะสัมมะ อะสะมาจะทุเวยะมาจันทโสป,ปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรคกิตาสุริยปปะโสปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคกิตานาัตตานิปุรคกิตาวาอากูมันทะวะอาหากาวะสูนางวาสโวเสวยโทสกุปาคาปุรินทะโททัสเตเตทัสธากายาสพินานตวันนิโน อิทิมโตชุติมันโต,วน,ตว,วนาวันโตยัสสิโนโมธามนากมุขีปุนักสมิติงวะนางตะถาคูสหภูเทวาชารามาคีสิขาลิวะอะตถากาจะโรชาจะภุมมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสาหาธรรมาจะสัจจุตาจะอเนชากาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวัสเนสิโน ทัศเ,เตทัศทากายาสาพินานาตะวันนินโนอิทิมัโตชุติมัโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทัามานาภิกขม,มงทิกุณังสมิติงวะนางสามานามหาสาม,ามานามานุสสามานุสุตตมาคิทาปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุสิกาอาทาโคนะหะระโยเทวายเจจโลหิตตะาวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอากูเทวายัสาสิโนทัสิเตทัสธากายาสพินานาตะวันนินโนอิทิมันโตชติมัโตวันนาวันโตยัสาสิโนมทธามนาภิกามุภิกุนักสมิติวะนางสุก,กากะลุมหาอารุณาอากูเทเวคานาสาสะหะโอทาตะคา,าหะปาโมขาอากูเทวาวิจักขนาสัทมัตาหาระคะชามิสกาจะยัสาสิโน ฐานะยังอาคาปะชุมโนโยทิสาภะพิวัสติทัศติทัศธากายาสาพีนานตตะวันนินโนอิทิมันโตชติมโตว,วันนาวันโตยัส,สัตสีโนมุธม,มนาพิกาม,มุพิกุลุงสมิติวะนังเขมิยาตุสิตายามากากาจะยะสัตสิโนสัมพิตกาลามะเสยถาโชาตินามาจะอาสาวา นิมมานะระติโนอาโคอัฏฐานคูป,ปละระนิม,มิตาทัเสติทัเสเตทัศธากายาสัพปินานตตะวัน,นิโนโอ,อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนมุธามนาภิกขโมภิกขุนสมิติงวะนังสัสเถเตเทวะนิกายาสัพปินานตตะวัน,นิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัตทิสาสาหะปะวุธทธชาติมัขีรังโอคาตินหะมะนาสะ วังทะาขีมูพระตะดังนาคางังจันทังวะอสิตาสิติตังสุพัมมาปะละมะโตจะปุตตาอิทธิมะโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะสโสปาคัสมิติงวะนางสหสัสสะพัมมะโรกานางมหาพัมมาพิติหะติ ปะปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโสทัศสธะอิสระอาคูปเจกะวะสะวตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสัญญะพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพสัญญพัมเกมารสมาอภิกามิปัะสะ การหะสะนันทิยังเอทะคันหะพันธะลาเกนะพันธะมัทโวสัมันตาปะลิวาเลถะมาโวมุนจิตะโกจิตนางอิติตตถะมหาเสโนกนารหะเสนางอะเปสัิปานินาสะตะมหาหัชะสละรังกตะวานะเพระวังยะถาปะพุสะโกเมโคฐานะยันโตอะสะ วิชุโกตทาโสปัจุทาวติสังกุธโทอสะยังสวะสีตันจะสัพพังอภิญญายะว,ะวะวะคิตวานะจัก,กุมาตะโตอมันตยิสถาสาวเกศาสนีเติสมาละศีมาอภิกันตาตีวิชานาถาพิกาโวตีจะอาตัปัมมะกะลุงสุตวะพุทธะสศาส,าสนา วิตาลาเคหิปะกามุงนิสังโรมมัปีอินชายุงสงพวิชิตตะสังคามาพยติตายสสิสโนโมทันติสะหะปุติหิสาวกาเตชเนีสุตาติ